ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าร่างกายที่เราเรียกว่าเป็นของเราเนี่ยนะครับแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ลองคิดตามผมง่ายๆนะครับ ร่างกายนี้ก็เหมือนกับมรดกที่ส่งต่อๆกันมาเป็นทอดๆจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นสายใยของชีวิตที่จริงๆแล้วนะครับมันไม่มีใครเป็นเจ้าของเลยแม้แต่เพียงผู้เดียวเลยนะครับทุกเซลล์ในร่างกายของเรานั้นมันก็ประกอบขึ้นมาจากธาตุในธรรมชาติทั้งนั้น มาจากอาหาร น้ำ อากาศที่เราหยิบยืมมาจากโลกใบนี้ทั้งสิ้น แม้กระทั่งแรงที่เราออกไปทำงาน ออกไปใช้ชีวิต มันก็เป็นเพียงแค่พลังงานที่เปลี่ยนรูปแบบมาจากพืช แล้วก็สัตว์ ซึ่งก็ต้องพึ่งพาธรรมชาติอีกทีหนึ่ง และที่ลึกลงไปกว่านั้นนะครับท่านผู้ชม แม้แต่ความคิดที่เราเชื่อว่าเป็นของเราแท้ๆ เป็นสมบัติส่วนตัวที่สุดแล้วเนี่ย มันก็เป็นแค่กระบวนการทางไฟฟ้าเคมีที่เกิดขึ้นในสมอง แล้วก็ดับไปเท่านั้นเองครับ ซึ่งสมองเองก็เป็นแค่อวัยวะชิ้นหนึ่งที่เกิดจากการประกอบร่างของส่วนเล็กๆเหมือนกัน ทุกอย่างแล้วล้วนแต่เกิดมาจากเหตุปัจจัยที่มาประกอบกันชั่วคราว แล้วก็ไหลเวียนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาครับ แล้วท่านผู้ชมเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมครับว่า ตอนที่เราครับกำลังจะหย่อนเงินลงตู้บริจาคยกมือไหว้พระหรือตอนเช้าๆครับที่เราออกไปตักบาตรนะครับ ในเสี้ยววินาทีนั้นนะครับ ใจของเรากำลังคิดอะไรอยู่ เรากำลังให้ เพราะว่าเราอยากจะสละความยึดติดความเห็นแก่ตัวออกไปจริงๆ หรือว่าลึกๆแล้ว เรากำลังให้ เพราะเราแอบคาดหวังว่าจะได้อะไรดีๆกลับคืนมาในอนาคตกันแน่ <laughs> แหมนี่เป็นคำถามที่ดูธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันกลับสะท้อนความซับซ้อนที่ฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมแล้วก็ความเชื่อของเรามาอย่างยาวนานเลยทีเดียว ในสังคมไทยเรานะครับ ดูเหมือนจะมีความเชื่อในเรื่องการทำบุญอยู่สองสายที่มันไหลคู่ขนานกันไปตลอดเวลาเลยครับ สายแรกก็คือการทำบุญเพื่อขัดเกลาจิตใจทำเพื่อลดอีโก้ลดความเป็นตัวกูของกูเพื่อเข้าใกล้เป้าหมายของการปล่อยวาง เป็นการให้แบบว่าไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลยครับ เพราะว่าเข้าใจว่าการสละออกไปนั่นแหละครับ มันคือความสุขในตัวของมันเองอยู่แล้ว แต่ในอีกสายหนึ่งนะครับ ซึ่งมันดูเหมือนกับมันจะไหลแรงแล้วก็เป็นที่นิยมมากกว่าซะอีกครับ นั่นก็คือมันเป็นการทำบุญในฐานะการลงทุนทางจิตวิญญาณ หรือเป็นการสะสมแต้มบุญเพื่อประกันความเสี่ยงในชีวิต เพื่อให้ตัวเองร่ำรวย มีสุขภาพที่ดี หรือแม้กระทั่งครับได้ไปอยู่ในภพภูมิที่สุขสบายในชาติหน้า ในคลิปนี้ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมครับไปร่วมสำรวจรอยต่อ แล้วก็ความซับซ้อนของแนวคิดทั้งสองสายนี้ครับ เราจะมาถอดรหัสโครงสร้างของบุญกันครับ ว่าทำไม การกระทำที่ดูดีงามแบบเดียวกันนี้เนี่ยมันถึงถูกตีความแล้วก็ปฏิบัติแตกต่างกันไปได้ขนาดนี้นะและที่สำคัญที่สุดครับเราจะไปเจาะลึกกรณีศึกษาครั้งประวัติศาสตร์ที่ทำให้เราครับเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแนวคิดที่ว่าการทำบุญน่ะคือการลงทุนมันถูกผลักดันไปจนสุดทางจนนำไปสู่โศกนาฏกรรมแห่งศรัทธาที่มันสั่นสะเทือนสังคมไทยอย่างรุนแรงและนี่นะครับคือเรื่องราวของการให้การได้รับความเชื่อและความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอาณาจักรแห่งบุญครับเอาละครับท่านผู้ชมเพื่อที่เราครับจะไขปริศนาว่าทำไมการทำบุญมันถึงมีสองด้านที่ดูสวนทางกันแบบนี้เราจะต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นกันก่อนครับนั่นก็คือการไปถอดรหัสความหมายของคำว่าบุญกันให้ถึงแก่นเลยครับซึ่งคำคำนี้นะครับมันก็มีความหมายซ้อนกันอยู่สองชั้นอย่างน่าทึ่งเลยทีเดียว ในมิติหนึ่งนี่นะครับบุญน่ะมันก็คือเครื่องมือที่ใช้สำหรับชำระล้างสันดานครับพูดง่ายๆเลยก็คือเป็นกระบวนการลบออกเป็นการขัดเกลาความโลภความเห็นแก่ตัวออกจากจิตใจแต่ในขณะเดียวกันครับบุญนั้นก็ถูกให้ความหมายว่าเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จซึ่งก็เป็นสภาวะดีๆที่เราครับอยากจะได้แล้วควรจะบวกเพิ่มหรือสะสมเอาไว้ให้มากๆโอ้โห แค่ความหมายที่ดูจะคลุมเครือตรงนี้เองครับที่มันเป็นเหมือนกับทางแยกที่เปิดช่องให้การตีความแล้วก็การปฏิบัติที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวและด้วยเหตุนี้ครับในทางธรรมะท่านจึงได้แบ่งบุญออกเป็นสองระดับอย่างชัดเจนเลยครับระดับแรกก็จะเรียกกันว่าโลกิยบุญ หรือถ้าเรียกง่ายๆครับก็คือแบบว่าบุญในระดับของชาวโลกอย่างเราท่านๆที่ยังเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่ด้วยนะครับบุญประเภทนี้จะยังคงผูกติดอยู่กับการได้รับผลตอบแทนโดยตรงไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวยยศถาบรรดาศักดิ์หรือการได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีซึ่งแม้จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นบุญที่เจือปนด้วยกิเลสเพราะแรงจูงใจมันทำให้เกิดความอยากได้ในผลลัพธ์นั่นเองครับส่วนอีกระดับครับเรียกว่าโลกุตตรบุญและนี่นะครับคือบุญในระดับที่แบบว่าเหนือกว่าโลกไปครับซึ่งมันมีเป้าหมายเพื่อที่จะนำไปให้ผู้ปฏิบัตินะครับได้ออกจากวงจรแห่งการเกิดแก่เจ็บตายไปเลยหัวใจสำคัญของบุญระดับนี้ครับมันจึงไม่ใช่การได้มาแต่คือการสละออกเพื่อลดความยึดติดในตัวตนแล้วก็ข้าวของต่างๆซึ่งแนวคิดการทำบุญเพื่อหวังผลที่เราเห็นกันจนชินตานั่นนะครับมันก็จะถูกจัดอยู่ในประเภทโลกิยบุญอย่างชัดเจนเลยครับทีนี้พอเราครับลองมองเรื่องนี้ผ่านมุมมองของศาสตร์สมัยใหม่อย่างเช่นจิตวิทยาหรือทฤษฎีการแลกเปลี่ยนทางสังคมที่ยังคงมองว่าการปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์เรานี่นะครับลึกๆแล้วมันก็ตั้งอยู่บนการวิเคราะห์ต้นทุนผลประโยชน์โดยที่เราครับก็ไม่รู้ตัวไอ้แนวคิดเรื่องบุญเนี่ยครับมันจึงถูกปรับเปลี่ยนให้มันกลายเป็นรูปแบบหนึ่งของการสะสมสิ่งที่เรียกว่าทุนทางกรรมครับและนี่นะครับคือความคาดหวังลึกๆว่าการทำดี ในวันนี้เนี่ยมันจะได้กลายเป็นเงินทุนที่ให้ผลตอบแทนงอกเงยกลับมาในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติหน้าก็ตาม ซึ่งความเชื่อนี้เองครับมันได้เปลี่ยนให้การให้ทานน่ะจากการให้ทำการชำระล้างจิตใจใช่ไหมครับให้กลายเป็นว่าทำธุรกรรมทางจิตวิญญาณเพื่ออนาคตของตัวเองไปซะอย่างนั้นแหละครับความเชื่อนี้ครับมันได้ถูกพัฒนาให้ง่ายและจับต้องได้มากขึ้นไปอีกครับจนกลายเป็นสิ่งที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเมนูแห่งบุญเลยทีเดียวท่านผู้ชมลองนึกภาพตามง่ายๆเลยนะครับมันก็คือระบบความเชื่อที่เชื่อมโยงการทำบุญแบบเจาะจงเข้ากับผลลัพธ์ที่ต้องการแบบเจาะจงคล้ายๆกับเวลาที่เราครับเข้าร้านอาหารแล้วก็เปิดเมนูเลือกสั่งจานที่เราอยากจะกินได้เลยครับยกตัวอย่างนะครับถ้าท่านผู้ชมน่ะอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยในอนาคตใช่ไหมครับเมนูก็จะบอกว่าต้องบริจาคเงินหรือทรัพย์สินแล้วถ้าอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงล่ะก็ต้องเลือกเมนูบริจาคยาและอาหารหรือถ้าอยากจะมีสติปัญญาที่ดีเป็นที่นับหน้าถือตาของผู้คนก็ต้องบริจาคหนังสือให้ความรู้เป็นธรรมทานอย่างที่ผมทำนี่ไงครับแหมแอบเตะเข้าโกตัวเองซะด้วย กรอบความคิดแบบธุรกรรมตรงไปตรงมานี่นะครับท่านผู้ชมที่มันสามารถย่อยหลักปรัชญาทางศาสนาที่เคยลึกซึ้งซับซ้อนให้กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายๆใครๆก็เข้าถึงได้แถมยังบริหารจัดการได้สะดวกอีกด้วยนะครับและนี่นะครับที่มันได้กลายเป็นรากฐานที่สำคัญที่ทำให้พลังแห่งศรัทธานั้นสามารถถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเครื่องมือได้อย่างง่ายดายและนี่นะครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงครับท่านผู้ชมเมื่อกรอบความคิดที่ว่าการทำบุญคือการลงทุนนั้นมันถูกผลักไปจนสุดขอบจนกระทั่งศรัทธากลายเป็นเพียงแค่เครื่องมือและความเมตตาถูกใช้เป็นฉากบังหน้าเรื่องราวของอดีตนายเกรียงไกรแห่งวัดพระบาทน้ำพุ <laughs> แหมความจริงแล้วผมก็อยากจะเรียกชื่อนี้มาสัก 4-5 ปีก่อนแล้วล่ะครับแต่ถ้าเรียกไปตอนนั้นแหละนะ ผมน่าจะได้กลายเป็นมารศาสนาตัวหนึ่งเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมและเรื่องราวของนายเกรียงไกรคนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเป็นกรณีศึกษาครั้งสำคัญที่สังคมไทยเนี่ยอาจจะต้องจดจำไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียวครับย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่โรคเอดส์ครับยังคงเป็นตราบาปที่สังคมยังคงรังเกียจและหวาดกลัวการที่พระสงฆ์รูปหนึ่งครับลุกขึ้นมาเพื่ออุปการะดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่ถูกครอบครัวและก็สังคมทอดทิ้งมันก็ถือเป็นภาพของความเมตตาที่งดงามและยิ่งใหญ่มากๆเลยครับและนี่นะครับคือต้นตำรับของการสร้างตัวตนนะครับท่านผู้ชมนายเกรียงไกรคนนี้ก็ได้สร้างตัวตนในที่สาธารณะได้อย่างน่าเลื่อมใสผ่านประวัติการศึกษาชั้นสูงจากสถาบันชื่อดังและในต่างประเทศแหมไม่กล้ายอมรับอะเนาะว่าไม่ได้จบสูงผมเนี่ยจบแค่ป.6 ผมยังกล้าพูดเลยแถมยังมีเรื่องเล่าส่วนตัวครับที่แบบว่าโอ้โห ฟังแล้วเนี่ย กินใจมากๆเลยนะครับว่าสาเหตุที่ออกบวชนั่นน่ะมันก็มาจากรักที่ไม่สมหวังหรือไม่ก็อาจจะบวชแก้เคล็ดไปครับซึ่งประวัติแต่ละที่ก็ดันไม่ตรงกันซะอย่างนั้นแหละแต่อย่างไรก็ตามครับด้วยการกระทำที่ยิ่งใหญ่บวกกับเป้าหมายแล้วก็เรื่องราวที่แบบว่ามันน่าเชื่อถือนี่เองครับมันก็ได้หล่อหลอมให้ท่านเนี่ยได้กลายเป็นเนื้อนาบุญชั้นเลิศเลยนะครับเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งสำหรับผู้ใจบุญที่ต้องการจะลงทุนในบุญกุศลเอ๊ะเขาก็อยากทำบุญอะเนาะ <laughs> แล้วก็คาดหวังว่าจะได้รับอานิสงส์ผลตอบแทนทางใจที่สูงสุดกลับคืนมาครับจริงๆแล้วให้ข้าวหมาให้ข้าวแมวก็ได้บุญนะครับท่านผู้ชมแต่ทว่าเบื้องหลังภาพลักษณ์นักบุญที่ถูกสร้างขึ้นมานานก็คือความจริงที่น่าตกตะลึงครับจากการสืบสวนนั้นก็ได้มีการเปิดโปงว่าตัวตนที่แท้จริงของนายเกรียงไกรท่านนี้เนี่ยก็คือชาวจังหวัดขอนแก่นครับซึ่งมีประวัติการศึกษาที่แตกต่างจากเรื่องเล่าโดยสิ้นเชิงและเหตุผลที่แท้จริงของการบวชภายใต้ชื่อปลอมนั้นน่ะมันก็ไม่ใช่ความผิดหวังจากคนรักครับแต่เป็นการหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหารซะอย่างนั้นแหละแต่ผมเชื่อนะว่าลึกๆแล้วอ่ะมันมีอะไรมากกว่านั้นครับท่านผู้ชมไอ้การหลอกลวงครั้งนี้ครับมันเปรียบเสมือนกับบาปกำเนิดที่มันนำไปสู่การต้องสร้างเรื่องโกหกที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดชีวิตครับเพื่อปกป้องความผิดเริ่มแรกของตัวเองและตัวตนที่ดูน่าเชื่อถือนี่เองครับมันก็ได้กลายเป็นเครื่องมือระดมทุนอันทรงประสิทธิภาพแหมแต่ว่าเขาก็มีตัวช่วยดีด้วยนะจนสามารถแบบว่าสร้างอาณาจักรทางการเงินที่มีเงินหมุนเวียนกว่า 1,000 ล้านบาทท่ามกลางข้อกล่าวหาในเรื่องของการยักยอกเงินบริจาคไปซื้อที่ดินกว่า 2,000 ไร่ในชื่อของบุคคลใกล้ชิดซะอย่างนั้นนะครับจริงๆนะมันก็มีเจ้าอาวาสหลายๆคนนะครับที่เขาโคกันกับญาติๆของตัวเองแล้วก็ทำเรื่องแบบนี้นะครับแต่ไม่ต้องมาเอาข้อมูลกับผมนะผมรู้ว่าพวกคุณก็มีอยู่แล้วแต่เรื่องราวที่น่าตกใจกว่านี้นะครับมันยังไม่ครับท่านผู้ชมเพราะสิ่งที่อาจจะสะเทือนใจที่สุดนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องของเงินทองแต่เป็นข้อกล่าวหาที่มันเกี่ยวพันกับชีวิตและความตายของผู้คนโดยตรงนะครับและนั่นก็คือการค้นพบร่างของผู้เสียชีวิตจากโรคเอดส์กว่า 20 ร่างที่ถูกเก็บเอาไว้เป็นเวลาหลายปีโดยมีการอ้างนะครับว่าทำเป็นพิพิธภัณฑ์หรือวิทยาทานและที่หนักหนากว่านั้นนะครับคือแบบคำให้การจากบุคลากรทางการแพทย์ที่กล่าวหาว่าผู้บริหารของวัดนั้นก็เคยสั่งห้ามครับไม่ให้จ่ายยาในด้านต้านไวรัสซึ่งมันเป็นยาช่วยชีวิตแก่ผู้ป่วยหรืออาจจะทำให้ผู้ป่วยนั้นหายได้เลยครับไอ้ข้อกล่าวหานี้ครับมันก็เลยนำไปสู่ข้อสันนิษฐานที่แบบว่าน่าขมขื่นที่สุดเลยครับท่านผู้ชมนั่นก็คือแนวคิดในเรื่องของการค้าความทุกข์ครับพูดง่ายๆเลยก็คือแบบว่าถ้าหากว่ามีผู้ป่วยสุขภาพที่ดีขึ้นใช่ไหมครับไอ้ความน่าสงสารที่เคยดึงดูดเงินบริจาคได้อย่างมหาศาลน่ะมันก็จะจางหายไปดังนั้นครับเพื่อที่จะรักษาสายป่านการบริจาคเอาไว้ครับภาพของความทุกข์ทรมานน่ะมันก็จำเป็นแหละครับที่จะต้องคงเอาไว้ให้พวกเขาอะทรมานต่อไป ห้ามหายนะ อาณาจักรแห่งบุญที่ผู้คนร่วมกันสร้างขึ้นมาด้วยแรงศรัทธาครับ จึงอาจจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาบนคำโกหกเท่านั้นนะครับ แต่ถูกสร้างขึ้นบนชีวิตและความหวังของผู้ที่เปราะบางที่สุดในสังคมโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับวัดพระบาทน้ำพุครับ จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวการล่มสลายของคนคนหนึ่งนะครับ แต่มันคือภาพสะท้อนของความล้มเหลวในเชิงโครงสร้างที่ใหญ่กว่านั้นมาก
ก็จะมีคนทักได้อย่างน้อยเนี่ย
และเพื่อที่จะเข้าใจภาพใหญ่นี้ครับ เราก็ต้องทำความรู้จักกับปรากฏการณ์ทางสังคมที่เรียกกันว่า นักบุญทุนคนอื่นครับ แหมคำนี้เนี่ยเป็นคำที่คุ้นๆกันมากเลยใช่ไหมครับ มันคือปรากฏการณ์ที่มีการระดมทุนการกุศลครั้งใหญ่ๆครับ แล้วก็มักจะมีคนดังครับเป็นศูนย์กลางทำให้ความสนใจแล้วก็เครดิตทางสังคมทั้งหมดเนี่ยมันก็จะไปกระจุกตัวอยู่ที่พวกเขาเหล่านั้นนะครับ และถึงแม้ว่าเงินทุนส่วนใหญ่ครับ มันจะมาจากท่านผู้ชม จากท่านผู้บริจาคที่มีรายได้น้อยกว่าพวกเขาเลยนะครับ แต่ประเด็นที่น่าคิดเลยก็คือไอ้โครงการเหล่านี้น่ะโดยเฉพาะโครงการการระดมทุนเพื่อสนับสนุนบริการสาธารณะที่จำเป็นอย่างโรงพยาบาลหรือโรงเรียน มันก็มักจะเกิดขึ้นจากความล้มเหลวของภาครัฐในการจัดสรรงบประมาณและสวัสดิการให้เพียงพอไม่ใช่หรือครับ มันใช่เรื่องของประชาชนไหม มันใช่เรื่องของผู้เสียภาษีไหมครับ การที่เราไปชื่นชมวีรกรรมของคนคนหนึ่งมันอาจจะทำให้เราครับลืมไปว่าเราควรจะไปเรียกร้องให้มันเกิดการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ และความรับผิดชอบจากภาครัฐ การบริจาคมันก็เลยเป็นแค่พลาสเตอร์ยาครับที่เอาไว้แปะแผลใหญ่ๆของสังคมที่มันเรื้อรังแทนที่จะเป็นการรักษาที่แท้จริง แต่ทำไมล่ะครับ เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันถึงแก้ไม่ได้ ก็เพราะว่ามันมหาศาลไงครับ แล้วพอเรามองไปในภาพที่มันใหญ่ขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ ก็จะเห็นเลยครับว่ากรณีของวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแบบโดดๆเดี่ยวๆนะครับ แต่มันเป็นแค่อาการของโรคที่ฝังรากลึกอยู่ในระบบครับ เราต่างก็เคยได้ยินข่าวอื้อฉาวในเรื่องของเงินทอนวัดที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งมันก็เกี่ยวพันกับทั้งพระชั้นผู้ใหญ่แล้วก็ข้าราชการระดับสูงๆของสำนักงานแบบว่าสำนักงานพระพุทธศาสนานะครับ แล้วสำนักงานแห่งชาติด้วยนะ อันนี้เนี่ยกรณีเหล่านี้ครับ มันชี้ให้เราเห็นถึงรูปแบบแล้วก็ช่องโหว่ทางกฎหมายที่มันค่อนข้างนะครับ ค่อนข้างจะเอื้อให้เกิดการทุจริต อย่างเช่น การใช้มูลนิธินี่นะครับเป็นเครื่องมือในการทำธุรกรรมทางการเงินเพื่อหลีกเลี่ยงกฎระเบียบในการควบคุมเงินของวัดโดยตรงครับ จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องราวเหล่านี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะเปิดให้เราได้เห็นภาพของความล้มเหลวแบบเต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชม ทั้งจากฝั่งของหน่วยงานที่ควรจะกำกับดูแล เรื่องที่เป็นเรื่องเนี่ยพวกเขาก็ไม่ทำครับ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ หรือมหาเถรสมาคม ในการตรวจสอบประวัติของผู้ที่จะเข้ามาบวช การตรวจสอบเส้นทางการเงินของวัดแล้วก็มูลนิธิในเครือข่ายต่างๆเนี่ยทำไมล่ะครับ มันดูเหมือนจะล่าช้าจังเลย ไปจนถึงการตอบสนองต่อข้อสงสัยของประชาชนอย่างทันท่วงทีนะครับท่านผู้ชมครับ มันมีบทวิเคราะห์บทหนึ่งครับที่แบบว่ามันน่าสนใจมากเลยครับ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่แบบว่ามีเงินจำนวนมหาศาลไหลเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีผู้นำที่มีเสน่ห์ดึงดูดสูงนะครับ แต่กลับขาดความโปร่งใส และไม่มีการตรวจสอบถ่วงดุลจากภายนอกเลย การทุจริตนั้นมันก็แทบจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ เงินน่ะมันไม่ใช่ปัญหานะครับท่านผู้ชม แต่ไอ้ความคิดความรู้สึกที่อยากได้สิ่งนู้นสิ่งนี้ที่ต้องใช้เงินในการขับเคลื่อนนี่แหละครับ มันคือปัญหาครับที่ทำให้เกิดการยักยอกขึ้นมา และถ้าเรามองดีๆนะครับ นี่นะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของแอปเปิลเน่าลูกเดียวเลยนะครับ แต่มันเป็นปัญหาของสวนผลไม้ทั้งสวนเลยนะครับ แล้วสวนนี้น่ะมันถูกปลูกอยู่บนดินที่อุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งสำหรับการทุจริตครับ คือแบบว่าสภาพแวดล้อมมันเอื้อนะครับท่านผู้ชม และทุกคนน่ะก็มีส่วนแบ่งกันหมดนั่นแหละครับ แต่ว่าคนซวยน่ะซวยอยู่ไม่กี่คน วิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นนะครับ มันจึงไม่ได้แค่สั่นคลอนแค่ความเชื่อมั่นในตัวบุคคลคนเดียวแล้วนะครับ แต่มันเป็นการสั่นคลอนความไว้วางใจต่อทั้งระบบที่ควรจะทำหน้าที่ปกป้องศรัทธาของประชาชนนั่นเองครับท่านผู้ชมเอาละครับ หลังจากที่เราครับเดินทางผ่านเรื่องราวของความศรัทธาการลงทุนทางจิตวิญญาณ แล้วก็ได้เผชิญหน้ากับโศกนาฏกรรมที่เกิดจากความล้มเหลว เชิงระบบมาด้วยกันนะครับ มันก็มาถึงเรื่องที่เราครับจะไม่พูดเลยไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้มันสำคัญมากเลยครับ การเดินทางสู่แกนกลางของปัญหาทั้งหมดนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้อยู่ที่การปฏิรูปองค์กรภายนอกเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่อยู่ที่การปฏิวัติความเข้าใจของเราที่มีต่อตัวเองอย่างถึงที่สุดครับ ก่อนที่เราครับจะไปถามว่าเราจะได้อะไรจากการให้นั้นนะครับ ลองย้อนกลับมาถามตัวเองก่อนไหมครับ ด้วยคำถามที่แบบว่าเป็นพื้นฐานสุดๆเลยนะครับว่าใครกันแน่คือผู้ให้และอะไรคือสิ่งที่เราเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงครับท่านผู้ชม ลองกลับมาพิจารณาร่างกายนี้ที่เราอาศัยอยู่และเรียกว่าของเรากันดูอีกสักครั้งนะครับท่านผู้ชม ร่างกายนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากความว่างเปล่าครับ แต่มันคือผลรวมของส่วนประกอบนับไม่ถ้วนที่ถูกส่งต่อกันมาแล้วก็หยิบยืมกันมา มันคือมรดกทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ที่สืบย้อนกันมาไปถึงบรรพบุรุษบรรพชนนับล้านเลยทีเดียวครับ มันเป็นปลายทางของสายธารแห่งชีวิตที่แบบว่าไม่เคยมีใครเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวเลยอะทุกอะตอมในร่างกายของเรา มันเคยเป็นส่วนหนึ่งของผืนดิน ทุกหยาดเลือดเคยเป็นส่วนหนึ่งของสายน้ำสายธารและทุกลมหายใจมันคือการหยิบยืมอากาศจากชั้นบรรยากาศของโลก เราไม่ได้เป็นเจ้าของร่างกายนี้ครับ แต่เราคือร่างกายนี้ ร่างกายนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของวงจรการหมุนเวียนอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ และถ้าเรามองให้ลึกลงไปกว่านั้นอีกนะครับท่านผู้ชม พละกำลังร่างกายที่เราคิดว่าเป็นของเรา ที่เราออกแรงไปทำสิ่งต่างๆนั้นน่ะแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ มันก็คือพลังงานที่แปรสภาพมาจากแสงอาทิตย์ที่พืชสังเคราะห์ขึ้นมาใช่ไหมครับ จากพืชที่กินสัตว์ จากสัตว์ที่กินพืช และจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไป มันคือพลังงานของจักรวาลที่ไหลผ่านร่างกายของเรา ซึ่งมันก็จะไหลผ่านไปแบบชั่วครั้งชั่วคราวครับเพื่อแสดงผลออกมาเป็นการกระทำการที่เราครับยึดมั่นว่าฉันเป็นคนออกแรงนะฉันเป็นคนหาเงินอะไรอย่างงี้ครับมันจึงเป็นการมองข้ามกระบวนการทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นครับอารมณ์แบบว่าฉันหาเงินมาแล้วฉันหยอดตู้บริจาคนะอะไรอย่างงี้นะครับและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือแบบว่าแม้กระทั่งความคิดที่เราน่ะครับอาจจะรู้สึกหวงแหนว่ามันเป็นสมบัติส่วนตัวชิ้นสุดท้ายของเราแล้วนะครับความคิดที่บอกว่าฉันจะทำบุญหรือฉันหวังว่าจะได้บุญเนี่ยไอ้เนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่แบบว่าเป็นกระแสคลื่นของไฟฟ้าเคมีในโครงข่ายเซลล์ประสาทครับมันเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัยมันไม่ใช่ตัวตนที่คอยสั่งการแต่เป็นเพียงกระบวนการอันซับซ้อนของร่างกายนะครับที่มันก็ไม่ใช่ของเรามาตั้งแต่แรกแล้วด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชมทีนี้ครับพอว่างๆแล้วเราก็คิดถึงแต่เรื่องแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆใช่ไหมครับเราก็อาจจะเริ่มเห็นแล้วครับว่าไอ้ความเป็นเจ้าของน่ะมันเริ่มจางหายไปแล้วครับการให้มันก็จะถูกปลดปล่อยออกจากพันธนาการของความเป็นธุรกรรมและการลงทุนโดยสิ้นเชิงเลยครับมันไม่ได้หมายความว่าฉันกำลังจะสละของของฉันครับเพื่อแลกกับอะไรบางอย่างอีกต่อไปแต่เป็นการให้ที่แบบว่ามันได้กลายเป็นการกระทำที่แบบว่าสอดคล้องกับความจริงสูงสุดของธรรมชาติมันคือการมีส่วนร่วมอย่างตระหนักรู้ในวงจรแห่งการไหลเวียนของจักรวาลครับมันคือการคืนพลังงานกลับสู่ระบบนะครับมันคือการคืนทรัพยากรกลับสู่สังคมครับและคือการคืนความกรุณาให้กับโลกใบนี้ของเรา มันไม่ใช่การกระทำเพื่อสร้างบุญครับแต่การกระทำนั้นน่ะนั่นแหละครับที่มันเป็นบุญในตัวของมันเองนะครับคือการแสดงออกของปัญญาที่เข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดหรอกที่แยกขาดออกจากกันและพอเรามองเห็นภาพทั้งหมดนี้ชัดเจนแล้วนะครับเมื่อการยึดมั่นในความเป็นเจ้าของมันเริ่มจางคลายลงไปแล้วอะคำถามที่ว่าเราทำบุญเพื่อหวังผลตอบแทนนั้นมันก็อาจจะกลายเป็นคำถามที่ไม่มีความหมายอีกต่อไปแล้วครับเพราะในเมื่อมันไม่มีตัวเราที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินอย่างแท้จริงเลยนะครับการให้น่ะมันจึงไม่ใช่ธุรกรรมการลงทุนของฉันของกูเพื่อผลประโยชน์ของกูของฉันอีกต่อไปแล้วครับแต่มันได้เปลี่ยนสถานะไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับให้กลายเป็นการกระทำที่สอดคล้องกับธรรมชาติคือการคืนสิ่งต่างๆกลับสู่กระแสแห่งการหมุนเวียนเงินทองที่เราบริจาคคือการคืนทรัพยากรกลับคืนสู่สังคมแรงกายที่เรานะครับช่วยเหลือแล้วก็ลงไปนะครับมันก็คือการคืนพลังงานกลับสู่ระบบและความเมตตาที่เรามอบให้มันคือการส่งต่อความรู้สึกที่ดีงามซึ่งเป็นเหมือนกับสมบัติร่วมกันของทุกสรรพสิ่งดังนั้นครับผลตอบแทนที่แท้จริงของการให้ในระดับที่ลึกซึ้งที่สุดนี้เนี่ยมันจึงไม่ใช่ความร่ำรวยหรือความสำเร็จที่เราต้องรอคอยในอนาคตนะครับแต่เป็นรางวัลที่เกิดขึ้นทันทีณปัจจุบันขณะเลยครับท่านผู้ชมและนั่นแหละครับคือความเบาสบายและความสุขสงบของจิตใจ ที่มันเป็นอิสระจากความหนักอึ้งของการครอบครอง มันเป็นอิสระจากความกระวนกระวายของการคาดหวัง และเป็นอิสระจากความกลัวที่จะต้องสูญเสีย ผมว่านะครับพวกเหล่าโอตะที่เปเงินเหล่าสาวๆน่ะน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีนะครับพอคิดๆดูแล้วนะหรือไม่ก็เหล่า ติ่งที่แบบว่าเปเงินใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่งสติ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยพวกเขาก็น่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีนะครับแต่ทำไมทำบุญแล้วกลับเป็นอีกลายดึงอะนะและนั่นนะครับท่านผู้ชมไอ้ผลตอบแทนที่จริงของการให้ในระดับที่แบบว่าลึกซึ้งที่สุดเนี่ยนะครับมันจึงไม่ใช่แค่ความร่ำรวยหรือความสำเร็จที่เรารอคอยในอนาคตหรอกครับแต่มันเป็นรางวัลที่เกิดขึ้นทันทีณปัจจุบันขณะเลยครับคือความเบาสบายความสงบของจิตใจที่ได้เป็นอิสระจากความหนักอึ้งของการครอบครองเป็นอิสระจากความกลัวที่จะต้องสูญเสียสุดท้ายแล้วครับเมื่อเรายื่นมือออกไปเพื่อให้บางสิ่งที่เราสละออกไปอย่างแท้จริงครับมันอาจจะไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองแต่คือความยึดมั่นถือมั่นในคำว่าตัวฉันตัวกูของฉันของกูนั่นเองครับบางทีบุญกุศลสูงสุดนั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างขึ้นหรือได้รับมานะครับแต่มันอาจจะเป็นสัจธรรมที่เราได้ตื่นรู้ขึ้นมาต่างหากครับสัจธรรมที่ว่าในจักรวาลที่ทุกสิ่งนะครับมันไหลเวียนแล้วก็เชื่อมโยงถึงกันนี่นะครับความสุขที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่กำไรหรือการกำไว้ให้มันแน่นที่สุดครับแต่มันอยู่ที่การเรียนรู้ที่จะให้แล้วก็คลายมือออกด้วยความเข้าใจครับผมอยากจะขอทิ้งท้ายท่านผู้ชมนะครับให้ลองขบคิดกันดูนะครับว่าในครั้งต่อไปครับที่ท่านจะให้ครับแทนที่จะถามตัวเองว่าได้อะไรกลับคืนมาน่ะลองถามตัวเองดูนะครับว่าภาพลวงตาของความเป็นตัวฉันแบบไหนกันนะที่ท่านผู้ชมครับได้ปลดปล่อยให้มันเป็นอิสระไปบ้างแล้วและท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมไม่เคยทิ้ง QR code ไม่เคยทิ้งบัญชีอะไรไว้เลยให้โอนเงินมาสนับสนุนครับไม่จำเป็นครับผมไม่ได้รวยไม่ได้อะไรนะครับแต่เชื่อผมเถอะครับว่ายังมีช่องทางการทำบุญอื่นๆอีกมากมายครับที่ท่านผู้ชมนั้นสามารถทำเองได้และแค่ท่านผู้ชมเนี่ยดูคลิปผมครับก็ถือว่าเป็นการช่วยผมแล้วนะครับสิ่งนี้แหละครับมันมีค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทองอีกครับท่านผู้ชมเพราะว่าสำหรับผมแล้วทรัพย์สินเงินทองนั้นมันอาจจะไม่ได้มีคุณค่ามากมายอะไรเลยนะครับนอกจากการใช้ประทังชีวิตเฉยๆซึ่งผมก็ยอมรับนะครับว่ามันจำเป็นแต่ว่าผมใช้วันหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่เกิน80 บาทหรอกครับและต่อให้ผมจะมีเงินมากมายแค่ไหนครับสุดท้ายแล้วผมก็ต้องซื้อกินเพื่ออิ่มอยู่ดีครับและท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าสุดท้ายมันก็จะวนเวียนกลับไปหิวอีกอยู่ดีนั่นแหละครับท่านผู้ชมโอ้โหมันก็เป็นอย่างนี้นะครับเราเริ่มต้นจากการตั้งคำถามง่ายๆกับตัวเองครับถึงความหมายที่แท้จริงของการให้จากนั้นน่ะเราก็ได้ไปสำรวจความเชื่อสองสายธารที่แบบว่าไหลขนานกันในสังคมนั่นคือการทำบุญในฐานะการลงทุนทางจิตวิญญาณและการทำบุญเพื่อการขัดเกลาจิตใจครับเราได้ดำดิ่งลงไปสู่กรณีการศึกษาครั้งประวัติศาสตร์อันน่าสะเทือนใจ ที่แสดงเห็นถึงผลลัพธ์อันเลวร้ายที่สุด เมื่อแนวคิดแบบแรกนั้นถูกผลักดันไปจนสุดขอบครับ แล้วเราก็ได้เห็นว่าโศกนาฏกรรมนั้นครับ มันไม่ใช่แค่แบบว่าความผิดพลาดของคนคนเดียวนะ แต่มันเป็นภาพสะท้อนของความล้มเหลวเชิงระบบเชิงโครงสร้างที่แบบว่าใหญ่กว่านั้นอีกมาก และท้ายที่สุดน่ะการเดินทางของเรา มันก็ได้พาทุกท่านครับ ย้อนกลับมาสู่ดินแดนที่ลึกซึ้งที่สุดนั่นก็คือใจของท่านผู้ชมเองครับ เพื่อทลายภาพลวงตาของความเป็นเจ้าของ และค้นพบว่าการให้ที่แท้จริงนั้นเนี่ยมันคือการมีส่วนร่วมในวงจรการไหลเวียนอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ เรื่องราวโศกนาฏกรรมที่เราได้เห็น มันอาจจะเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดของความยึดมั่นในตัวฉันและของฉันที่แม้จะอยู่ภายใต้ฉากหน้าของความเมตตาครับ แต่สุดท้ายนั้นมันก็นำไปสู่การเบียดเบียนทำร้ายผู้อื่น ในทางกลับกันครับ การตระหนักรู้อยู่เสมอครับว่ามันไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง ก็คือแสงสว่างที่นำทางเราออกจากความทุกข์และความสับสนนั้นนะครับ บางทีครับแก่นแท้ของการทำบุญน่ะมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินทองหรือแค่วัสดุที่เราสละออกไปเท่านั้นครับ แต่มันอาจจะอยู่ที่แบบว่าปัญญาที่เกิดขึ้นในใจของเรานะครับ ในขณะที่ท่านผู้ชมนะครับกำลังสละออกไปครับ ก็อาจจะได้ฝึกฝนการเฝ้าสังเกตจิตใจของตัวเอง ได้เห็นความยึดติดของตัวเอง แล้วก็ได้ค่อยๆคลายมือนั้นออกไปอย่างนุ่มนวลแล้วก็ค่อยๆเข้าใจมันนั่นเองครับ ถ้าเราอ่ะยังทำบุญแล้วก็หวังว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น หรือจะช่วยในเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่ผิดหรอกครับ อย่างน้อยนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ยังได้สังเกตเห็นจิตใจของตัวเองแล้ว และเมื่อท่านผู้ชมเห็นจิตใจของตัวเองแล้ว ก็คงยากแหละครับที่จะรับได้ครับว่าเราเนี่ยทำบุญเพื่อที่จะหวังผลตอบแทนนะครับ เพราะว่าผมเชื่อครับว่าทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคนดีอยู่ลึกๆครับ มีความดีอยู่ลึกๆอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าจะแสดงมันออกมาหรือไม่เท่านั้นครับ แต่มันมีคำถามหนึ่งนะที่ผมสงสัยครับว่าถ้าเกิดว่าชาวมุสลิมครับเขาเห็นพระสงฆ์รูปหนึ่งที่หิวโซมากๆครับ แล้วเขาเดินถือถุงไปให้ถุงอาหารนะครับ ไปให้พระเลย แบบนี้เขาจะบาปไหมถ้าใจของเขาอ่ะอยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์สักคนหนึ่งนะครับ จะต้องประเคนไหมจะต้องทำพิธีรีตองอะไรอย่างนี้หรือเปล่านั่นนะครับท่านผู้ชม เรื่องนี้มันอาจจะนำเราไปสู่การปกครองก็เป็นไปได้นะครับ เอาเป็นว่าผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่าครับ สุดท้ายนี้ครับ ผมขออวยพรท่านผู้ชมครับ คิดสิ่งไหนที่มันไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ก็ขอสมปรารถนานะครับ ขอให้ท่านผู้ชมครับทุกท่านเลย มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อยู่รับชมคลิปของผมไปนานๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ